เอิ้นปู่มาหยัง
โอ้ยสิมาขอดอกไม้นำปู่นี่ล่ะ
มนต์เด้อปู่เด้อมนต์เด้อปู่เด้อเตรียมมนต์ครับ
ปั๊บเรียบร้อย ปูลุกกันเด้อ
ครับวันนี้ก็เริ่มทำพิธีแล้วนะครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ มื้อนี้ลูกมาดีเด้อเจ้าปู่เจ้าตาเจ้าภูมิเจ้าที่ พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีและเจ้าภูมิเจ้าที่อยู่ที่องค์ศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ล่ะ และบรรพบุรุษของข้าพเจ้าทุกๆองค์ ลูกมาดีลูกมาขอเด้อเจ้าปู่ดำองค์ศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองอยู่นี่ล่ะ ลูกสิมาขอขอรหัสทรัพย์เพื่อไปเปิดกำปั้น เปิดกำปั้นแล้วลูกก็สิมาขอดอกไม้สวรรค์ เพื่อไปแลกเอาอัดเอาเบื้อ พอได้มาสั่งมาแปลงได้มากินมาทานเด้อเพราะว่ามนุษย์เดี๋ยวนี้ บ่มีหม่องพึ่งพาอาศัย มีแต่อาศัยดอกไม้สวรรค์นี่แหละ เพราะว่าวันที่สิบหก รัฐบาลเขาสิเปิดขุมทรัพย์ ลูกสิมาขออัดออเบี้ยนี่ล่ะไปแลกไปเปลี่ยนเอาของเขาหาลูกบ่มีอัด มีดอกไม้สวรรค์ไปแลกเอาอัดเอาเบี้ย กับเขาก็บ่ให้หาดอกไม้ไม้สวรรค์ สองตัวล่างและสามตัวบนเด้อปู่เด้อลูกก็ขอร่างของลูกนี่ล่ะเป็นสะพานบุญ ลูกขอนิมนต์ ปู่ดำองค์ศักดิ์สิทธิ์ลงประทับร่างลูกคันปู่ออกไปแล้วอย่าให้ลูกได้เจ็บได้เป็นได้ไข้ได้หนาวเด้อให้ลูกได้สวงได้เศร้าพยาธิในตัวของลูกก็ได้ขอนิมนต์ปู่ นิมนต์นะปู่เด้อลงประทับร่างลูก นิมนต์ปู่นิมนต์ ลูกบ่ได้แพงร่างดอก อุ้ย เอิ้นปู่มาหยัง
โอ้ยสิมาขอดอกไม้นำปู่นี่ล่ะดอกไม้สวรรค์นำปู่นี่ล่ะ
โอ้ปู่ให้ไปละฮะกันได้กันมานบ่
แต่จะบ่ได้ทุนดอกปู่เอ้ย
มันเป็นหยัง
เขากันเมื่อที่พ่อเอ้ย
อืม
โอ้ลูกแห้งบ่ได้ตัว
งวดนี้ให้ปู่ให้คักๆเด้อ
อืม เขาอันรัฐบาลก็มีเอาเป็นบ่
รัฐบาลก็เบิด เขาเหมาออกไปเบิด
อืมบ่เป็นหยัง
งวดนี้ปู่ให้รถ
แก้ตัวเด้อปูให้ให้ร้านได้นะเด้อปูเด้อ
บ่ได้มื้อนี้มื้อหน้าก็สิได้คือเขาปูสิให้จนละ กำปั้นลูกกำปั้นปู ลูกเห็นกำปั้นปูบ่
เห็น
เข้าใจบ่กำปั้นแม่นหยัง
กลมกลมปู
บ่แม่นกำปั้นปูแม่นหยัง
กำปั้น เป็นห้า
กำปั้น
กำปั้น
กำปั้นหรือกำปั้น
มองใส่สมบัติปูนกำปั้น้
โอ กำปั้นปูมันหลายมันบ่
ปูดูแลมันนี่มันโดน
โอ้ยเอางวดนี้คุบดีๆนะปู
กูสิเอาขึ้นมาสั่งมาแต่ง
เอาให้ปู่เอาให้ลูกให้หลานให้ได้เด้อ
โอ้ยจะมันปึกมาหนาเลยระบบจะกำปั้น
ปึกอีหลีล่ะบ่จักอีหลีล่ะ
บ่แล้วเกิดได้ไงรุ่นเนาะปูเนาะเกิดบ่ทันเลย
พอมันปึกมันหนานี่แล้วมันบ่ได้
แม่นอยู่ดอก
ปูสิบ่ให้ตรงบันไดเด้อ
เอาก็ให้ตรงๆตัว
กูจักขึ้นจักลง ให้โอกาสปูก่อนปูสิไปเบิ่งก่อนมันเป็นจังใดไหมจังใด
จ้า ไปเบิ่งดูเอาให้มันแม่นๆ
มันหลมหลายคือเก่าน้องบักกลมๆโอ
หลายก็เอาให้มัน้แม่นๆคือเก่าล่ะปู
ผู้ใดก็จะได้ แย่กันเสียงกันเอา หุ่มซื้อเบลือบอยู่อยากได้น้ำเขา
อืม
โอ้ ลูกหลาน เขาว่าให้ปู่ว่า ปู่เหี่ยวไปเหี่ยวมาน้ำขวดหนึ่งก็บ่ได้กิน
เอาก็ได้เอามาให้
เขาว่าแพงหลายเหี่ยวไปเหี่ยวมาอยู่กับบ่มีน้ำใจ
เอานี่ดิปู
เอาน้ำสีแดงกับน้ำสีส้มอย่างละขวด
ลูกหลานเอามาถวายอยู่ โอ้ยงวดนี้ลูกไม่ได้ซื้ออีหลีได้ปู
กันน้ำบริสุทธิ์ มันว่าแม่น้ำจันทร์เขาว่ากินเหล้ากินยา เขาว่าให้ปูเลยกายเขาหลาย
เออ
ว่าอยากอายดอกปูลูกลืมแม่งวดวันนึงลูกก็ซื้ออยู่ดิ
เขาว่าเหี่ยวไปเหี่ยวมาก็บอกมาต้อนกันเนาะมิแต่อยากได้ของเขา
งวดนี้บ่ได้ปูนี่มีมีนี่น้ำ
เที่ยวนาก่อนเด้อปู่ลูกหลานลืมอีหลี
ลูกเอาเอาน้ำมาอะไร
ปูก็ว่าปูลืม
น้ำเต้าอยู่สั่นล่ะ
ปูลืม
ลืมลืมเด้
อี
องวดหน้าบ่ลืมเด้อ
บ่เป็นหยัง
ขอโทษขออภัยปู่หลายๆ
ชานะอย่าลืมเด้อเอายาละ
จ้
ค่ะเจ้าค่ะ
ขวด
าจ้าจ้า
ยาขวดไงปูเอาไปบ่ไหวมันหนัก
จ้า
นี่ละเอาขวดนี่ละปู คุบดีๆเด้อปูเด้อ
เอาให้ได้เด้อปู่
ลูกกลมๆมันละกิ้งไปกิ้งมันฆ่ากันไหม ปูก็ว่าปูคักอยู่
ไม่
เอาให้มันอยู่
แต่ว่าปู่ดำพุ่นแล้วคัก นั่นปูปู่ดำเนาะ
สามสิบเก้าดอก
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 เอาดอกไม้สามสิบเก้าดอกปูบูชาไปศาลปู่
สามสิบเก้าดอก
บาดนี้เอาเอาอีกจักสองนะปู
สองปูให้เราจะได้สองดี
อยากได้สองตัวปู
บ่อยากได้สามดี
เอาได้
สามตัวปู
สามอยากได้ นี่แหละมันสมองบ่ดีแล้วมันบ่ถึงแรกมันหัวเลย
ได้สอง
เหลืออีกสาม
ตัวปูสามตัว
สามตัวเลยปูเด้อ
โอ้ยที่เราลูก สมองมันสมองพอดีลูกนั่นนั่น
อย่าลืม เป็นไงอยู่หันเขารักษาอยู่หันเขาว่าปูจากอายเขา เที่ยวไปเที่ยวมาจากกี่เที่ยวแล้วบ่เคยได้กินน้ำนั่นจะขวด
โอ้ย รอบหน้าเสียมา
ไป เด้อมือเขียว
ลูกเอาเขียวลักยางละขวด น้ำสีเหลืองกับน้ำสีแดง
ครับ
ว่าเป็นยังมือเดียวมือหนากันว่ากับเขาเร็ว
ครับ
เฮ้ย
งวดนี้ลืมแม่เงินก็บ่ถือมามือ
โอ้
เที่ยวนี่เราให้พวกอุด
ยมันหลายแม่คนไปเอามันแย่กันอยู่กัน
ไม่คุดดี
พักเขานี้นะแม่ตะ
โอ้ยลูกหลานได้เด้ออย่าให้ถึงนั่น
ยายไปถึงในการเขาเด้อปู
ได้สามตัวตะปู
เย็นๆปูพี่จะนะ
เบิ่งคักๆปูเบิ่งคัก
อืมเก้าร้อยยี่สิบหกดอก
เก้าร้อยยี่สิบหกดอก
เก้าร้อยยี่สิบดอก
มีปัญญา เอา ใส่มันสมอง มันปูที่ให้ตรงไรมันผิดกฎปู
ครับ
เขาเครียดว่าเขาไม่ได้กินน้ำ
โอ้
ยกไปเยี่ยมมาน้ำแก้วนึงก็ไม่ได้กินเขาว่าจะอายเขาเลย
บ่อายดอกปูขอไว้ก่อนนะปูเด้อ ขอไว้งวดหน้าหลานบ่ลืม ให้หลานถือเด้องวดนี้ปูขน้อย
แม่จะบุญบารมีให้
ให้
ให้ไปแล้วลูกปูมาให้อีก
เฮ้ยสาธุสาธุปูน่ะลืมตลาด ปูมีหยังอีกบ่ ย่านล่างเมื่อยลูกสิม่อนเด้ ม่อนเด้อขน่อย
มนต์เด้อปูเด้อมนต์เด้อปูเด้อเด้อมนต์ครับ
ปั๊บเรียบร้อยท่าบัด เห็นบ่ เห็นบ่
นั่นน้ำเมือง
พร้อมปั๊บเลยเห็นบ่เพราะว่า
เนี่ยผู้นั่งทากันนั่งทาอยู่
สุขภาพเราบ่ค่อยดีเนาะ
ครับ
อืม
เห็นบ่จะได้เป็นงาน
ครับ
เห็นบ่เด็กพอลมปั๊บท่าเลยเป็นงาน
โอ้
ผู้นั่งตากระทารับปั๊บบางทีละแงกออกกับแม่
ครับ
ก็ดีย่านเพิ่นหงายหลังเพิ่นย่านโค้งเนาะ
ครับ
คือทารับเอาเลย
คือท่ารับไปเลย แล้วก็พูดพูดพูดท่ากันเตรียมท่าเลย
เราเตรียมต้องเตรียมไว้เลย
ต้อง
สุขภาพมันบ่ดีนะสุขภาพ
ต้องเตรียมที่กสิบ่ท่าสิบ่ได้ต้องก้มลงสีไว้ก่อน
ครับ
อืม
เดี๋ยวเป่านิมนต์ออกครับ
มืดตึ๊บเลยพ่อ
ว่าอยากล่มใส่ศอกนี่มัน
หมดแรงเลยนะครับพ่อ นะครับผม
เมื่อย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  เข้ามาเห็นความสะอาดแล้วเมื่อย
ครับผม
ครับวันนี้ก็เป็น แนวทางนะครับผม เก้า สอง หก สาม หก นะครับผม
จะเป็นบ้าขออีก
ซื้อขึ้นซื้อลงนะครับพ่อบอกให้คือซื้อขึ้นซื้อลงได้นะครับ เอฟ ซี ครับผม อาจจะเป็นเก้าสองเจ็ดก็ได้ครับแล้วแต่ดุลพินิจของพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ